ถูกไหม
ครับ
ออกจาก overload ไปไหน
ไป สวิตช์
สวิตช์ขากลาง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
สวิตช์ขากลาง
มันคือที่สามนะครับ
แต่ครูจะทำสองสองตัวเนี้ยให้เป็นขากลางครูก็เสียบไป เสียบไปนะเสร็จแล้ว ก็เอาข้างบนจ้ำกันนะเป็นขากลางยังเนี่ย
เป็นนะครับ
จ้ำกันแล้วเนี่ยเป็นขากลางยัง
เป็นนะครับ
เออ เสร็จแล้วขาซ้ายนี้
อะไร
เนี่ยเอาไปต่อต่อผ่านอะไร
Contact สอง contact ปิดสอง
อ่า เค หนึ่งเอา เค สองใช่ไหมเค
ครับ
สองปิด
สองปิด
เคสองปิด
นะ นะ
แล้วไป
จาก เค สองปิดถึงจะมาเข้าคอย เค
หนึ่ง
เคหนึ่ง
เคหนึ่งแล้วก็ไปนิวตัน
หนึ่ง นะ นะครับ เค หนึ่งแล้วก็จบ neutral เส้นที่หนึ่ง อันนี้คือแถวที่หนึ่งของมัน นะส่วนแถวที่สองก็เอาจากอีกข้างหนึ่งของสวิตช์
สอง แล้วก็
เข้า contact หนึ่งปิด
ถูกไหม เข้า เค หนึ่ง ปิดเนี่ย เค หนึ่ง ปิดแผนกช่วย
เคหนึ่งปิด
นะออกจาก เค หนึ่ง ปิดเข้าคอย เค
สอง
สอง
จบ neutral
นะเข้าคอย เค สอง ก็จะไปจบ neutral นี่นะ neutral มีสองเส้น นะครับนี่จำดูเห็นไหม neutral มีสองเส้นปลอดภัย ทีนี้ก็ลองได้ ทีนี้วงจรนี้ก็คืออย่างที่บอกแล้ว contact switch อันแรกมันเป็นปิดเพราะนั้นจ่ายไฟเข้า เค หนึ่ง จะทำงานเลย ถูกไหมครับ อ่ายกนี่ เค หนึ่ง ทำงานแล้ว เห็นยังดูแล้วเนี่ย เค หนึ่ง ทำงาน นะพอเรากด กดสวิตช์ นะลองกดครึ่งเดียวก่อนอย่ากดพรวดให้เห็นมันตัดก่อนแหตัดยัง
ตัด
แล้วย้ำ
เอาแล้ว
เนี่ยต่อเห็นไหม มันจะตัดแล้วต่อ พอคืนคืนแล้วก็หมุน หมุนค่อยๆปล่อยเนี่ยพอปล่อยมาก็หนึ่งเคหนึ่งทำอีก จบละ step มัน นะ
ต่อต่อมอเตอร์ครับต่อมอเตอร์
shift shift ก็ได้ นะ เนี่ย shift shift ไม่ต้องไปสั่น นะ shift ว่าเนี่ยแย่เข้าไปเนี่ยตรงๆเนี่ย
มันห้ามมาได้ครับสั้นนี่
นะแย่ไปตรงๆในเนี่ยแล้วก็ดัน
สั้น
เอาเห็นซัน
ดันไปทางซ้าย นะครับเนี่ย ก็ตัดละ นะ reset ก็คืนละ เนี่ย เห็นยัง อ่ะต่อไปเอาต่อจอกำลัง